กลิ่นเหม็นอีกไหมอะเธอ ได้นะสิ คนอื่นไม่มาเที่ยวกินข้าวด้วย ร้านโปรดเธอเลยเหรอ เอ๊ะอะไรอะ
เปลืองนะเนี่ยถ้าสั่งกินแบบนี้ทุกคาบไม่ไหวหรอก
เฮ้ย อีกแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะช่องแพคิโนนะคะทุกคนวันนี้นะเกิดอะไรขึ้นอีกไม่รู้ ลุยกลับมาตอนไหนดูรถดิ
มันอาบน้ำมันก็ไม่มีเสื้อผ้ากันมันก็เลยใส่ชุดเดิม
วันนี้เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วค่ะ ตอนนั้นอะไฟก็ไหม้บ้านน้องชาย ตอนนี้มาเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย เร็วมามิจังลงมา เอ๊ะ
เขาบ่ฮู้ว่ามันซักหรือบ่ซักมันตะกร้าผ้าตำลำของเด็กน้อยมันอยู่ในตารางเนี่ย
ลุยเหรอ นายกลับมาตอนไหนไม่เห็นบอกกันเลย ฉันกลับมาเมื่อวาน
แต่ของผู้ใหญ่น่ะมันตากแล้วแต่ของเด็กน้อยมันอยู่ในตะกร้าเขาบ่ฮู้ว่าซักหรือบ่ซักแต่ว่า
นี่ไหนบอกว่านายจะเลิกทำอย่างนี้นายจะไม่ทำอีก
ฝนมันตกแห้งแล้วมันตั้งตะกร้าไว้กับพื้นคือมันเปียกหมดเลย
นายต้องลายอีก นี่นาย ถูกไฟคอกเหรอ นี่มันน่ะเธอรู้ไหม
เขาก็เลยยกตะกร้าขึ้นไปเบิ่งเก้าอี้ให้มันมาเบิ่งเอาเองมันขี้คร้านเฮ็ดงานเฮ็ดแล้วมันบ่มาหัวซ่าลงซักเวลามันเมื่อย
ว่าตอนนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง เธออย่าเข้ามาถ้าเธอเข้ามา เธอตายแน่ เห็นเป็นอะไรเลยนี่ ก็แค่ไฟเฉยๆ เธอไม่เจ็บหรอ เจ็บทำไม
ว่าสิหัดให้มันเฮ็ดเองพะนะเด็กน้อยส่ำนี้มันสิไปเฮ็ดอิหยังได้
เนี่ยไม่เห็นเจ็บเลย
ก้มเอาผ้าลงไปถึงได้ยังไงใครจะก็ตายกันอีก่
นี่คือร้านที่เรากำลังจะมากิน ไม
พื้นเปียกๆฝนตก
โอ้ไม่ ทำยังไงดี อะไรอีกแล้ว มาน่าช่วยฉันด้วย ม่วงอ่อน นี่เธอ เธอทำอะไรน่ะ ร้านฉันถูกไฟคอกไปหมดแล้ว
พ่อเห็นไหมล่ะ
โอ้ไม่
เค้ก
นี่ นายทำแบบนี้อีกแล้ว ไหนนายบอกว่านายจะไม่ทำอีก ไหนนายบอกว่าจะคอยช่วยฉันไปตลอด ไหนนายบอกว่าจะทำอย่างนี้ไปตลอด แล้วถ้าฉันทำอย่างนี้อ่ะ นายจะถูกอย่างเงี้ย นี่เดี๋ยวมาน่าเธอจะไปไหนน่ะ
เรียกพ่อจ๋าพ่อจ๋า
ฉันแกล้งร้องไห้
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
ฉันแกล้งร้องไห้ อย่าพูดเสียงดังนะ เธออย่าทำอย่างนี้สิ ฉันก็ได้ เฮ้ย
เนยเนยเนยลุกแล้ว
เรา นี่เธอมา นี่นายมาทำอะไรกับร้านม่วงอ่อนเนี่ย
ตีเหยียบคอแม่ไว้แล้ว
ก็ ตอนนั้นน่ะ น้องชายเธอเป็นศัตรูฉัน เธอก็ไม่ให้ค่า ต่อไปม่วงอ่อนเธอต้องให้ค่าแน่ ต่อไปฉันจะฆ่ารุ่นพี่เธอ รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเล่า มันไม่ทันหรอก เธอพูดคำเดิมอีกแล้วเหรอ เออ มันไม่ทันหรอก ฉันฆ่านายเท่านั้นแหละถึงจะทัน ฉันเตือนไว้แล้ว นี่ ฉันวัดมาตรงนี้เลย
กับข้าวมากิน
อ๋อ นี่นายเป็นอะไรเนี่ย นี่นายมีศักดิ์ศรีมั้งเนี่ย ศักดิ์ศรีที่ฆ่าคนนี้นะมันได้เหรอ นี่นายทำแบบนี้ไม่ได้อะฉันจะทำอย่างนี้ ฉันจะทำอะไรมันก็ ฉันก็ทำแบบนี้ มันใช่เวลามาบ่นไหมคะ มันใช่เวลามาบ่นหรือเปล่า นายพูดอย่างนี้ไม่ได้ ไปดับไฟกันมามิจัง ดับไฟอีกแล้วเหรอ คูซันต้าอิสตอรี่บลันสังเลนเตอร์เอมสตาอีกแล้วเหรอเธอ ว้าว โอ้ไม่ ไม่ ตานายแล้วแหละ
เงาหัวเขา
คูซันต้าอิสตอรี่บลันสังเอมสตา โอ้ไม่นะ ต่อไปฉันก็จะมาฆ่านาย ว้ายว้าย เฮ้ย พอยัง นี่นายทำแบบนี้ไม่ได้ ต่อไปอย่านายห้ามทำอีก ถ้านายทำอีกเนี่ยนายโดนแน่ นายได้ล้มคาตีนฉันแน่ ถ้านายยังทำอย่างนี้อยู่อ่ะ นายทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ นายไม่มีศักดิ์ศรีหรือไง นายมีศักดิ์ศรีบ้างไหมฮะลอย นายเพิ่งกลับมาใช่ไหม
หน้าแม่ก็ดำมากเลยเนี่ยครีมเธอไม่ได้ทาเลยเนี่ย
แล้วนายมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะฉันโมโหแล้วนะ มา
ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยเดี๋ยวกูจะเป็นอีแก่มืดแล้วเนี่ย
กลับเถอะมามิจัง ไอ้หมามิจังผมเสียไว้ เพื่อนฉันไม่ได้ผมเสีย ยังไม่พอไงที่ฉันหมุนว่าหมุนอะไรเนี่ย กลับเถอะ
เตอะจึงจึงเตอะจึงจึงเตอะจึงจึงจึงเตอะจึงจึงเตอะจึงจึงจึงเตอะจึงจึง
ว่าอีกรอบดีกว่า ไอ้มามิจังผมเสีย ตาคมไม่เหมือนตัว นี่ นายทำงี้ไม่ได้นะ นี่ นายว่าฉันเหรอ ไอ้หัวสนามหญ้า
ฉันอยากกินอาหารทะเล
หัวสนามหญ้า หัวสนามหญ้า ฉันเป็นหัวสนามหญ้าเหรอ ไอ้หัวสนามหญ้า ไอ้หัวสนามหญ้า เสร็จปฉันว่ายังไม่พอไงนะ
มันล้วงออกมาอย่างนี้พ่อก็ยัดใส่สิ
นี่นี่นี่ แม้เพื่อนฉันจะไม่มาแต่ปกป้องนายฉันก็ไม่กลัวฉันบอกนายแล้ว
ปลาซิวมันเป็นอาหารทะเลเหรอ
จบ กลับกัน
ฉันอยากกินหมึกย่างปูย่างกุ้ง
ใช่ป่ะ
นี่หัวเธอจะ
ย่างหอย
แต่ว่าดูผมก็
ระเบิด
แครง
ขับเก็บอย่างนี้
นี่นายจะหัวระเบิดนี่เธอจะหัวระเบิดแล้วเหรอมันน่ะ
นี่ไงมันยัง
เธออย่ามาใกล้ฉัน ฉันจะหัวระเบิด ถ้าเธอใกล้ฉัน ไม่ เดี๋ยวสิเธอ
ไปยังไงอ่ะ
ฉันกลับบ้านเก่าของฉันดีกว่า ฉันไปแล้ว แล้วรถเธอล่ะ ช่างมัน ก็จบไปแล้วนะคะ โอ้ยมันนะก็โหดเนี่ย โอ้ยนี่เธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ยเธอจะวิ่งตกบ่อน้ำของขี้ปลาไปเลยเธออย่าตกนะ มันไม่ใช่น้ำสาด เดี๋ยวฉันจะขี่มอเตอร์ไซค์ของ
น้ำมันแพงน้ำมันขึ้น
คุณปู่ของฉันไป
ขึ้นเอาขึ้นเอา
ง่ายเหรอปู่เธออะใช่ไงปู่ฉันจะจน นี่เธอจะจบคลิปหรือยัง ไม่ต้องจบคลิปหรอกเธอ ฉันตกน้ำขี้ปลาไปแล้ว เย้